ครับ สวัสดีนะครับ มาพบกันครั้งหนึ่งในส่วนของรายการฟันหุ้นนะครับ ก็เจอกันทุกบ่ายนะครับ เวลาประมาณบ่าย 2โดยประมาณนะครับ วันอังคารแล้วก็วันพฤหัสนะครับ วันนี้ก็ประจำวันพฤหัสที่ 24 มิถุนายนนะครับ ก็ พบกับการฟันหุ้นนะครับ เฟ้นหุ้นชำแหละหุ้นนะครับ ที่เราก็จะนำนักวิเคราะห์นะครับที่ ดูใน กลุ่มหุ้นนะครับที่เรานำมาพูดคุยในส่วนของปัจจัยพื้นฐานกันนะครับ ก็เป็น ประเด็นสำคัญนะครับ แนวโน้มภาพผลการดำเนินงานนะครับ มูลค่าน่าสนใจหรือไม่อย่างไรนะครับสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงนะครับ ก็เป็นข้อมูลในเชิงลึก ทุกท่านก็สามารถนำ ข้อมูลนี้ แชร์ เก็บไว้ดูได้ในภายหลังนะครับ ก็ ถ้าเล่นตามปัจจัยพื้นฐานอาจจะไม่ได้ผันผวนเท่า การเก็งกำไรทางเทคนิคนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เปลี่ยนไปตาม demand supply นัก ถ้าเราเน้นภาพผลการดำเนินงานอย่างเงี้ยนะครับ แนวโน้มถ้าดีอยู่อย่างเงี้ยอาจจะเป็นภาพของการซื้อถือไปด้วยก็ได้นะครับ หลายตัวก็ แบบแนะนำก็ปรับตัวขึ้นมาได้ดีในบางตัวนะครับ ที่เราได้นำออกมาใน รายการตัวฟันหุ้นนะครับ วันนี้ก็เป็น ตัวเรียกว่าเอามาพูดคุยกัน อีกครั้งหนึ่งนะสำหรับตัวชิงเฟกที่แบบเคยแนะนำไปแล้วก็ราคาหุ้นมันแบบปรับตัว ขึ้นได้พอสมควรละนะครับ มาอัปเดตสถานการณ์กันว่าเราจะ ถือต่อหรือเปล่า หรือว่า มันมี upside ไหมแนวโน้มผลทางการดำเนินงานดีต่อเนื่องหรือเปล่านะก็มาพบกับจ๋านะครับ ที่จะมาพูดคุยกัน สวัสดีครับจ๋าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่อองค่ะสวัสดีทุกท่าน
โอเค
ค่ะ
มาอัปเดตกันต่อนะโอ้นี่ เราพูดคุยกันตัวเนี้ยชิงเฟก SFT อ่ะตั้งแต่วันไหนนะจำไม่ได้แล้วว่านานมากเลย
22 เมษาค่ะ 22 เมษาเป็นครั้งแรกเราแนะนำค่ะ
22 เมษา แล้วเป็นไงราคานั้นเราแน่
ตอนนั้น
เท่าไหร่
มัน5.50 บาทค่ะตอนนี้6.70 บาทละขึ้นมา 20% จากที่แนะนำครั้งแรกนะคะ
ครับแล้ว ก่อนอื่นที่แบบถามว่าแนวโน้มเป็นยังไงไปต่อไหมอย่างเงี้ยนะตัวนี้ทำอะไรก่อนละกันเดี๋ยวเผื่อบางท่านแบบคือไม่ได้ฟังในรอบแรกบีบสั้นๆก่อนละกันทำอะไรบ้างตัวเนี้ย
ก็เดี๋ยวย้ำพูดให้ฟัง background รอบหนึ่งนะคะเผื่อคนไม่ได้ฟังครั้งแรกตัว
ครับ
SFT เองนะคะปัจจุบันก็ถือได้ว่าเป็นผู้นำนะคะในธุรกิจผลิตแล้วก็จำหน่าย ฉลากฟิล์มขวดรัดรูประบบการพิมพ์แบบกาวเยียแล้วก็ระบบการพิมพ์แบบดิจิทัลนะคะ ซึ่งมีการให้บริการที่ครบวงจรในประเทศไทยนะคะแล้วก็ตั้งเป้านะคะในแง่ของ long term เองเนี่ยนะคะก็จะมี เป็นกลายเป็นผู้นำนะคะธุรกิจนี้นะคะใน Southeast Asia ด้วยนะคะหลังจากที่เขานั้นมีแผนที่จะขยายกำลังการผลิตรองรับ demand ที่เพิ่มขึ้นนะคะอย่างต่อเนื่องทั้งในประเทศแล้วก็ในแถบตลาดเอเชียเองด้วยนะคะ ตัวของบริษัท SFT เองนะคะเราชอบเราก็ย้ำตลอดนะคะว่าตัวของ บริษัทนี้นะคะ มีจุดแข็งนะคะที่ก็คือธุรกิจนะคะมีคู่แข่งแบบครบวงจรน้อยรายนะคะปัจจุบันเนี่ยต้องถือได้ว่าตัวของบริษัท SFT เป็น top 3ในประเทศไทยนะคะ ปัจจุบันแล้วก็ตัวของคู่แข่งรายใหม่ๆเนี่ยถามว่าจะเข้ามาแข่งขันในธุรกิจนี้ได้ ง่ายไหมนะคะต้องบอกได้เลยว่ายากนะคะเพราะว่าต้องใช้เทคโนโลยีและก็ความเชี่ยวชาญนะคะค่อนข้างสูงมากนะคะขณะเดียวกันนะคะตัวของ SFT เองเนี่ยปัจจุบันนะคะลูกค้าส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยเป็นผู้นำนะคะในธุรกิจอาหารนะคะเครื่องดื่มเครื่องสำอางนะคะถ้าดูจากพอร์ตล่าสุดนะคะตอนไตรมาสหนึ่งนะคะจะเห็นได้ว่า มีแต่ big name นะคะไม่ว่าจะเป็นโออิชินะคะโตโยเซกันนะคะตัวของอิชิตันไทยเบฟนะคะก็เป็นลูกค้าที่ ทำงานกันมานะคะเป็นพันธมิตรร่วมมือกันมาเนี่ยยาวนานแล้วนะคะการที่จะเปลี่ยนผู้ผลิตนะคะฉลากเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้บ่อยๆนะคะแล้วก็ไม่นิยมด้วยนะคะเพราะว่ากลุ่มลูกค้าเหล่านี้นะคะจะให้ความสำคัญกับคุณภาพแล้วก็การให้บริการเป็นหลักนะคะแล้วก็ถ้าไปดูในแง่ของ cost ต้นทุนนะคะในการของฉลากเองนะคะเมื่อเทียบกับต้นทุนของ product ทั้งหมดของลูกค้าเองเนี่ยก็เป็นเพียงแค่ส่วนน้อยนะคะการเปลี่ยนผู้ผลิตเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงที่มากกว่านะคะอาจจะไม่คุ้มค่าค่ะ
อืมครับก็เห็นนะว่า Product Line ก็มี Big Name เหมือนกันนะตามสไลด์ที่แบบเราโชว์ให้เนี่ยนะครับ แล้วก็มาถามถึงไอ้ตัวแนวโน้ม ผลการดำเนินงานจ๋าคือ ภาพ ในครึ่งปีหลังอย่างเงี้ยหรือว่าในเอาในไตรมาส2แล้วกันเนาะที่จะกำลังประกาศเนี่ยมันภาพเป็นยังไงเติบโตแล้วก็ครึ่งหลังหรือว่าถึงปีหน้าอย่างเงี้ยครับผม
โอ้ตัวนี้นี่ในแง่ของกำไรเราไม่ห่วงเลยต้องบอกว่าอย่างไตรมาส2นะคะคาดว่าจะทำ
อืม
new high ด้วยซ้ำนะคะสำหรับตัวของกำไรเพราะว่า นอกจากจะเป็น high season ของธุรกิจเครื่องดื่มนะคะซึ่งเป็นลูกค้าของเขาประมาณสัก 60% แล้วเนี่ยนะคะ
อืม
ก็จะมีการรับรู้นะคะรายได้นะคะจากตัวของกำลังการผลิตใหม่เครื่องจักรใหม่ตัวที่5ที่เพิ่งเข้ามาตั้งเมื่อตอนต้นเดือน มิถุนายนที่ผ่านมานี้ด้วยนะคะซึ่งตัวของเครื่องจักรใหม่พอติดตั้งปุ๊บนะคะก็ รับออเดอร์เลยนะคะตอนนี้ในแง่ของออเดอร์เองเนี่ย เต็มมาจนถึงเดือนสิงหาละ
อืมครับ
นะคะงั้นไม่ต้องห่วงสำหรับตัวของไตรมาส2นะคะ new high ต่อแน่นอนนะคะส่วนไตรมาส3ไตรมาส4ที่เป็นครึ่งหลังนะคะเราก็เชื่อว่าจะมีการรับรู้ยอดขาย
อืม
เต็มไตรมาสจากตัวของกำลังการผลิตใหม่ด้วยนะคะส่วนตัวของ demand ต่างๆของลูกค้านะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเครื่องดื่มนะคะกลุ่มอาหารนะคะหรือว่ากลุ่มเครื่องสำอางเนี่ยยังเป็นในทิศทางบวกอยู่นะคะโดยเฉพาะไตรมาส 4เนี่ยจะต้องปรับจับตาเหมือนกันว่าตัวของธุรกิจที่เกี่ยวกับกระแสกัญชงกัญชานะคะที่อาจจะมี product ใหม่ๆออกมาเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีฉลาก ใหม่นะคะสำหรับตัวของ SKU ใหม่ของแต่ละรายผลิตของลูกค้าด้วยนะคะดังนั้นเนี่ย ตัวของ demand นะคะสำหรับตัวนี้ไม่ห่วงเลยนะคะตัวของแนวโน้มที่เราคาดการณ์นะคะในแง่ของกำไรนะคะปีนี้นะคะคาดว่าจะเติบโตเนี่ยประมาณสัก 43% year on year นะคะถือว่าเติบโตโดดเด่นนะคะปีหน้าเนี่ยแนวโน้มกำไรนะคะก็น่าจะยังคงเติบโตไม่ต่ำกว่า 25% เพราะว่านอกจากจะรับรู้เครื่องจักรใหม่ตัวที่5ของปีนี้แล้วนะคะปีหน้าเองเนี่ยตัวของบริษัทนะคะก็จะมีการเปิดโรงงานใหม่แห่งที่2ประมาณสักช่วงไตรมาส 2ด้วยนะคะเพื่อรองรับออเดอร์ที่ยังคงเข้ามาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะหลังจากที่บริษัทได้มีการเข้ามาจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าแบรนด์หรือว่าสินค้าต่างๆนะคะก็ให้การยอมรับมากขึ้นนะคะก็สามารถที่จะบุกตลาดนะคะต่างประเทศได้มากขึ้นนะคะปีหน้าน่าจะเริ่มเห็นออเดอร์จากลูกค้าต่างประเทศในแถบเอเชียนะคะไม่ว่าจะเป็นจีนหรือญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยผลักดันนะคะการเติบโตของรายได้และก็กำไรนะคะยังอยู่ในทิศทางขาขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับตัวนี้ค่ะ
อืมนะครับ ไอ้อย่างตัว อย่างไอ้ตัว วัตถุดิบอะมันเกี่ยวกับ
ค่ะ
PET ปะใช่ไหมเพราะมันเป็นพลาสติก
ค่ะ PVC PET ใช่ค่ะ
บางๆใช่ไหมเออเออ
PET ค่ะก็ต้องบอกเลยว่าทุกคนตอนแรกก็กังวลเรื่องนี้นะคะ
เออ
quarter หนึ่งยังคิดว่าจริงๆจะทำกำไรอยู่แค่
อืม
23 ล้านเองด้วยก็มีการแบบว่าใส่ assumption ตัวของต้นทุนเข้าไปว่าอาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้นเพราะว่าตัวของ PET หรือว่า PVC ได้มีการปรับขึ้นมาตั้งแต่ช่วงของไตรมาส 4ของปีที่แล้วละ
อืมอืม
แต่ตัวของ SFT ไม่ได้รับผลกระทบเลยค่ะ Gross Margin ยังอยู่ทิศทางขึ้นเพราะอะไรเพราะหนึ่งเขาเกิด
อืม
Economic of Scale ขึ้นนะคะตัวของออเดอร์เยอะจริงๆนะคะอันที่ 2ก็คือ
อืมอืม
ตัวของ policy บริษัทเองนะคะเป็น cost cut margin
อืมอืม
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดต้นทุนขึ้นปุ๊บ
อืม
เขาก็ pass ตัวของ margin ได้ตามปกติเลยค่ะ pass through ให้กับลูกค้าหมดนะคะอันนี้ก็ค่อนข้าง
อืมอืมอืม
strong แล้วก็
อืม
ตัวของลูกค้านะคะต้องยอมรับว่าตอนนี้นะคะก็ได้มีการเจรจาพูดคุยเรื่องของการปรับขึ้นราคาขายนะคะถ้าหากตัวของ
อืมอืม
PVC หรือว่าเพชรเนี่ยมีการขึ้นไปอยู่ในระดับที่สูงมากๆนะคะ
อืม อืมอืมครับ
ก็มีการเจรจาไว้แล้วนะคะ
อืม
Gross Margin ของ SFT ถือได้ว่า
อืม
อยู่ระดับสัก 30% นะคะเหนือค่าเฉลี่ยกลุ่มเนี่ยอยู่ประมาณสัก
อืมอืม
20% ตัวของ Net Margin เองนะคะอยู่สักประมาณ
อืม
15% ในขณะที่ค่าเฉลี่ยกลุ่มอยู่ที่
อืมอืม
9-10% เท่านั้นนะคะต้องยอมรับว่าเขามีศักยภาพในการบริหารต้นทุนนะคะแล้วก็การ
อืม
pass through cost นะคะให้กับตัวของลูกค้าได้ดีทีเดียวค่ะ
อืมแล้วที่ผ่านมาไอตัว margin มัน drop ลงไหมจ๋าไอตัวพวกแบบ
อยู่
PET มันขึ้นอย่างเงี้ย
ค่ะ
drop บ้างไหม
ไม่ drop เลยแต่ถ้า SFT เองเนี่ย gross margin นี่ขาขึ้นค่ะ
เออ อืมนะครับ มันมีหลักฐานไหมจ๋าอย่างเช่นแบบต้องทำสัญญาใหม่3 เดือน6 เดือนไหมถ้าแบบต้นทุนขึ้นอย่างเงี้ยหรือว่า มันเร็วกว่านั้นหรือยังไงอย่างเงี้ย ที่แบบ
ค่ะก็จะมี
เออ
การ quote ต้นทุนนะคะหรือว่าราคาขายสมมติว่าลูกค้าออเดอร์วันนี้ถูกไหมคะ
อืม อืม
เขาก็จะcost plus margin คือต้นทุนของตัวของเพชรหรือว่า PVC ณวันนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยทำ
อืมอืมอืม
แทบจะไม่มีผลเลยอะค่ะ
อืมอืมนะครับ มาถึงมูลค่าบ้างคืออันนี้เราปรับประมาณการเพิ่มขึ้นไหมราคา fair price แต่ก่อนเราให้เท่าไหร่นะ
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนเราให้
ตอน
7 บาทป่ะใช่ไหม
ตอนแรกอยู่แถวแถว6 บาทค่ะ 6 บาทกว่า
เออเออ เออ
6บาท50 7 บาท
อืมอืม อืมอืม
ค่ะก็พอหลังจาก quarter หนึ่งงบออกมาดีกว่าที่คาดการเอาไว้มากนะคะแล้วก็ตัวของ
อืม
เทรนด์นะคะยังอยู่ในทิศทางที่บวกไม่ว่าจะเป็นตัวของออเดอร์นะคะหรือว่า
อืม
economic ที่เกิดขึ้นเราก็เลยต้องมีการปรับเพิ่มประมาณการกำไรเข้าไปรวมไปถึงราคาเป้าหมายด้วยนะคะ
อืม อืมอืม
ภายใต้ valuation นะคะใหม่นะคะ ราคาเป้าหมายของเรากรอบอยู่ตอนนี้นะคะอยู่ที่8บาทถึง8บาท30สตางค์นะคะอิง PE 25ถึง26
อืม
เท่า
อืมอืม
ซึ่งเป็น PE เฉลี่ยของกลุ่มบรรจุภัณฑ์แพคเกจจิ้งอยู่แล้วนะคะ
อืมอืม
ซึ่งตรงนี้ก็ถือได้ว่า conservative มากนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัว
อืม
SFT เองเนี่ยถ้าไปดูตัวของมันเองจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
เทรด PE อยู่นะคะตั้งแต่เข้ามาในตลาดเนี่ยPE อยู่30 เท่านะคะ
อืมอืม อืมโอเคก็ต่ำ
ถ้าเราอิง PE ของมันเอง30 เท่ามันคือ9 บาท50ค่ะ
อืม อืมนะครับก็ตลาดก็มาจากการปรับประมาณการกำไรขึ้นอ่ะเนาะอืมมันก็เลยได้ fair price แบบเท่าไหร่นะ8 บาท8 บาทถึง8บาท30ใช่ไหม
ค่ะ
อืมนะครับก็เป็นตัวที่ยังถือ run trend ได้ต่อนะถ้าใครซื้อไปตั้งแต่ตอน22เมษายนเนาะราคาประมาณ5บาทกว่าๆก็ กำไร20กว่าเปอร์เซ็นต์ละนะไม่รู้ใครถือถึงตอนนี้หรือเปล่าเนาะเออไม่รู้ขายไปกันหมดหรือยังเนาะ
ค่ะ
<laughs> โอเคแต่ก็
ค่ะก็
ปรับประมาณการขึ้นเป็น 8บาท
ตลาดพอดีลงพอดีเลยพี่โอกาส
เออเออ อืม นะฮะ
ทีนี้ตัวนี้ค่ะจะเห็นได้ว่าเราก็เลือกเป็น
อืม
pick
อืม
ของ small cap ตัวของเดือนนี้เมื่อตอนต้นเดือนมิถุนายนที่เรามีออก paper small cap ไปมี
อืม
5บริษัท
อืม
น่าสนใจค่ะก็จะมี
อืม
SFT นะคะ
อืม
PM นะคะ Copper White นะคะ
อืม
นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัวของ ตัวอะไรนะพี่
T-Pack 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 อืม
ที่แพ็คใช่ไหมคะ
อืมครับ
ห้าห้าห้าอ๋อ Wise ตัวหนึ่งเป็นตัว Wise
เออ Wise ด้วยอืมครับ
ค่ะ 5ตัวแล้วก็ถ้าไปดูงบ
อืม
ดูกลยุทธ์ quarter 3จะมี
อืม
small cap 2ตัวก็คือ PM กับ SFT จะเห็นได้ว่า SFT เนี่ยเรามองว่าเป็นหุ้นที่
อืม อืม
น่าสนใจจริงๆสำหรับการ invest หรือว่าคนสำหรับคนที่สนใจหุ้น
อืม
small cap นะคะ
อืม นะครับเพราะว่าเป็น Stock Pick ประจำไตรมาส 3เลยนะก็แบบโอ้โหแบบเฟ้นกันมาอย่างดีแล้วอะนะครับก็เรื่องของความแข็งแกร่งของแนวโน้มภาพผลการดำเนินงานนะที่แบบมัน
ด้วยค่ะใช่ ใช่ค่ะ
โตได้ดีจริงๆแล้วก็มี
ถูกค่ะ
upside ด้วยนะโอเควันนี้ขอบคุณจ๋ามากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะจ๋าก็ นะเป็น ดูหุ้นตัวที่แบบเล็กๆนะฮะที่แบบศักยภาพการเติบโตเนี่ย ดีนะครับมูลค่ายังไม่แพงเนี่ยมันก็เป็นตัวจี๊ดนะที่แบบ ราคามันก็ปรับตัวขึ้นได้ดีมาหลายตัวนะเพราะนั้น ตัวชิงเฟกเนี่ยก็ เรามาอัปเดตถึง ตัว ภาพปัจจุบันว่าแนวโน้มก็ยังดีอยู่นะครับยังไม่เปลี่ยนแปลงเลยแล้วก็ปรับอัพในส่วนของตัว Fair Price เนี่ย ปรับสูงขึ้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นใครมีอยู่ก็สามารถถือได้นะครับหรือว่าแบบอาจจะแบ่งขายไปแล้วอีกส่วนหนึ่งถืออยู่ก็ได้หรือว่าจะซื้อเพิ่มอย่างเงี้ยผมว่าก็ยังดูแล้วยังได้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาดูในส่วนของตัวภาพกราฟหน่อยละกันนะครับสำหรับในส่วนของตัว ชิงเฟกกันนะครับที่ ราคาหุ้นเนี่ยมันก็ เป็นแบบภาพการแบบพักตัวมาสักระยะหนึ่งนะแต่ว่า ตอนนี้ก็เริ่มมีสัญญาณของแบบการ ปรับตัวขึ้นได้ต่อหรือว่าจริงๆแล้วชุดมันก็ยังเป็นแบบimpulse wave นะในการแบบปรับตัวขึ้นได้อยู่อะถ้าดูตามแนวโน้มผลการดำเนินงานที่ยังดีอยู่นะครับซึ่ง ตรงนี้เป็นแบบขึ้น0ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น1นะครับ2ตรงนี้สมมุติดูแบบเป็นแบบนี้เป็น3สั้นนะ อันนี้เป็น4ก็มีคลื่นหนึ่งเป็น5ได้อยู่ดีอะนะครับ อันเนี้ยดูแบบระมัดระวังก็คือ เป็น1ยาวสุด3มันสั้นกว่า1เพราะฉะนั้น5เนี่ย มันก็จะต้องสั้นกว่า3เราก็เทียบความยาวขึ้น3ก่อนแล้วก็ยกมันขึ้นมานะครับ จะมีอยู่ที่ บริเวณประมาณแถวๆนะครับอยู่ที่ราคาประมาณ 7.5 7.5 7.8 เป็นเป้าเบื้องต้นละกันแต่ fair price ประมาณ8บาทถึง 8.3 นะครับ ตอนนี้ 6.7 ก็ดูแล้วประมาณ 6.40 น่ะฐานตรงนี้ 6.35 ไม่ควรต่ำกว่าแล้วนะเพื่อแบบปรับตัวขึ้นได้ต่อ หรือถ้าแบบบูหน่อยนะคือ ที่มอง3อ่ะไม่ใช่เป็นแค่แบบ1ของ3อย่างเงี้ยแล้วเนี่ย4ไม่ใช่เป็น ขึ้น2ของ3ตรงนี้ครับ ตรงนี้มันก็จะเป็น3ของ3เลยนะอันนี้คือแบบมองบูมากโอกาสไปแบบ8บาท9บาทซึ่งความจริงราคา9บาทก็ไปถึงนะถ้า PE เทรดสักประมาณ30เท่าอย่างเงี้ยก็ได้ ถ้าเป็นภาพนี้ก็จะขึ้นได้ดีแต่เนี่ยแหละเราก็ควรดูแบบระมัดระวังไว้ก่อนละกันก็คือ มองเป็นแบบซีโน่แรกก็คือเป็นแบบ5สั้นสุดจะได้ target ประมาณ 7.4 7.5 เป็นเป้าถัดไปละกันนะครับหรือว่าโอกาสถึงประมาณ8บาทอ่ะ ก็มีความเป็นไปได้อยู่นะครับสำหรับตัวชิงเฟกก็เป็น ที่มานะครับสำหรับที่เราจะ นำมาชิงฟันหุ้นในวันนี้นะครับ แนวโน้มผลการทำงานดีนะครับ cost to ในส่วนของตัว pass to นะครับในส่วนของตัวต้นทุนไปให้กับลูกค้าได้ หุ้นยังมี upside ทางปัจจัยพื้นฐานอยู่นะครับแนวโน้มราคาก็ยังเป็นการไต่ระดับอยู่เพราะนั้นก็ใครมีถือนะครับหรือจะซื้อเพิ่มก็ได้ใครไม่มีก็ซื้อนะครับไปขายประมาณ 7.4 7.5 หรือประมาณเกือบๆ8บาทอันนี้เป็นเป้าเบื้องต้นละกันนะครับแล้วก็ fair price อยู่ที่ประมาณ8บาท ถึงประมาณ 8.30 บาทนะครับโอเคก็วันนี้เป็นตัวชิงเฟกนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับด้วยรักระหว่างดีสวัสดีครับ